4 ประตูหน้า Revo D นะครับ ตัว2ปี 2022 แถมเป็นตัว Mid ด้วย คันนี้ตกแต่งอะไรบ้างมาดูกันนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 37,000 กิโลเป็นรถปี 2022 ย้ำกันอีกทีว่าเลขกิโลแท้แน่นอนเพราะเฮียหมูเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้จัดทรงให้แบบนี้นะครับ มาดูกันช้าๆ ใส่ล้อขอบ 18 TE 37 สีดำมาพร้อมกับยางใหม่นะครับ ตัวนี้ 265 60 18 ย้ำกันอีกทีว่าเฮียหมูเปลี่ยนยางใหม่ล้อ TE 37 แล้วยังไม่จบนะฮะคันนี้จัดทรงมาสำหรับคนที่ไม่ชอบบางทีมันสูงเกินไปมันจะขึ้นรถลำบาก คันนี้จัดทรงลงมากว่าเดิม standard ประมาณสัก 1 นิ้วนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็เป็นทรงที่ผมคิดว่าหล่อเลย บันไดข้างยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้านท้ายนี่นะฮะล้อเป็น offset 18 9 นิ้ว off 0นะครับ ก็จะพอดีกับตัวรถพอดี ไม่ล้นไม่ยื่นไม่หุบใส่แล้วพอดีเป๊ะ รถ4ประตูรีโวใส่ออฟเซ็ตนี้เฮียหมูว่าหล่อสุดๆนะครับ ตัว Mid มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับด้านท้ายก็แต่งทรงประมาณนี้ก็ กันชนหลังก็ไม่ต้องใส่เพราะใส่ไปแล้วมันจะดูไม่ค่อยสวยนะครับ ใครที่ชื่นชอบรถทรงแบบนี้นะครับ มาดูด้านใน ด้านในตัว Mid ก็จะได้เป็นเบาะหนัง อันนี้คือเบาะหนังแท้ original โรงงานนะครับ หน้าจอมีมาให้เรียบร้อยแล้ว เกียร์เดินหน้า 6 speed 1 เกียร์ถอยนะครับ เกียร์เดินหน้าได้ 6 เกียร์ถอยได้แค่เกียร์เดียวนะครับ นี่มาดูแล้วก็ด้านหน้านะครับ สำหรับเกรด Mid เนี่ยหน้าตาตัว Revo D ปี 22 หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาก็จะหล่อแบบนี้ แล้วก็มาดูห้องเครื่องกันนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างโตโยต้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มาดู เลขไมล์ 37,000 กิโลห้องเครื่องจะต้องสวยเบอร์ไหนนะครับ นี่เลยแบตเตอรี่เฮียหมูเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับคันนี้ได้แบตเตอรี่ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะครับ ปี 22 เป็นเพจดำแล้วนะครับ เพจก็จะไปอยู่ที่ในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆไม่มีตกแต่งอะไรเลยนะครับ นี่ก็คือเดิมๆ original โรงงานเลยนะครับ ใครที่ต้องการรถเดิมแล้วก็มีการจัดทรงโหลดลงให้ประมาณ 1 นิ้วเพื่อที่จะขึ้นลงรถสะดวก แล้วก็ทรงรถก็แอบสวยขึ้นด้วยนะครับ ใครอยากได้คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวคันนี้นะครับอยู่ที่ 699,000 บาทคุณได้เกรด Mid แล้วก็ปี 22 เลขไมล์30,000 กิโลนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ใครอยากดูรถตัวจริงนะครับอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ SC Used Car พนมสารคามเฮียหมูจัดให้ครับ